สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ คลิปนี้ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ เป็นดวงประจำวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขให้คุณนำไปปรับใช้กันนะคะ แล้วก็มีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วย แต่ก็ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ ก็รับชมกันเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ สำหรับสีมงคลนะคะ วันนี้ค่ะวันเสาร์ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักค่ะ ใช้สีชมพูยกเว้นคนเกิดวันพุธ เสริมดวงเรื่องของการงานใช้ดำใช้น้ำตาลยกเว้นคนเกิดวันศุกร์ เสริมดวงเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะ ฟ้ากับน้ำเงินค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ วันนี้พยายามหลีกเลี่ยงสีเขียวนะคะ เรามาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ สามสองค่ะ สี่สอง หกห้า ห้าเจ็ดค่ะ แปดหก สองสี่ การงานคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ การงานวันนี้ก็อาจจะต้องเอ่อไม่ได้ดั่งใจในบางเรื่อง แล้วก็ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับความต้องการความสุขของตัวเองนะคะ อาจจะไม่ได้สนใจว่าเออคนอื่นจะคิดยังไง คนอื่นจะมองยังไง คนอื่นทำอะไรไหมนะคะ ขอแค่คุณมีความสุขคุณก็จะให้ความสำคัญกับตรงนั้น แต่ใดๆก็ตามแต่นะ มันก็จะมีเรื่องที่ทำให้ผิดหวัง เรื่องที่ทำให้เสียใจ เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ ใดๆก็ต้องบริหารจัดการในเรื่องของอารมณ์หรือว่านะพยายามทำให้งานอย่าเกิดความเสียหาย ระมัดระวังการทำอะไรที่มันเกินไป เกินความจำเป็น เกินความพอดีนะจากการที่บางทีเราเราก็โลภเราก็อยากที่จะให้ได้ดั่งใจเรานะคะ แต่มันไม่ได้ดั่งใจเราทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่ที่มันเกินความจำเป็น เกินความพอดีนะคะ ให้ให้ยึดตรงนี้เป็นหลักนะคะ ในเรื่องของการเงินรายจ่ายเยอะไปหน่อย แต่ว่ามันก็มันก็ไม่มันก็มีจ่ายนะคะ คุณเองส่วนใหญ่คุณเปย์ครอบครัวนะคะ เปย์คนใกล้ชิดเปย์คนรอบข้างเปย์คนในครอบครัวนะคะ อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวหรืออะไรพวกนี้นะคะนะแต่ในขณะเดียวกันในส่วนของการเดินทางการท่องเที่ยวพวกนี้นะคะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะได้เงินได้ทองมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะนะหรือว่าคนที่ทำธุรกิจครอบครัวเหล่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถือว่าได้เงินได้ทองนะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่ารายจ่ายที่คือมันเป็นรายจ่ายสะสมอะค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเราเราอาจจะไม่ค่อยสบายใจว่าเอ๊ะมันก็จ่ายไปเยอะเราก็มีความสุขในการใช้จ่ายนะแต่ว่ามันมันมันจ่ายเยอะเกินไปอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออมันมันมีความสุขแต่ว่ามีความสุขไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะมันมีประเด็นบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันควรจะดีกว่านี้นะคะนะพยายามบริหารจัดการเรื่องของรายจ่ายให้มันให้มันน้อยลงกว่านี้หน่อยนะคะบางทีมันเป็นมันเป็นความทุกข์สะสมด้วยเรื่องของการเงินนะ ส่วนความรักค่ะความรักเอ่อจะว่าไม่โดดเด่นก็ไม่โดดเด่นจะว่าเด่นก็เด่นนะคะคือคุณมีโอกาสเจอใครสักคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เราสนใจเขาหรือเขาสนใจเราแต่ว่าเอ่อเป็นเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะเราก็หวังให้เขาช่วยเขาก็หวังให้เราช่วยนะคะแต่ว่าก็สามารถที่จะเอ่อคอย support กันได้อยู่แต่ว่ามันก็มันก็มันก็เหนื่อยนะคะเพราะไม่ได้หมายความว่าบางทีเรา support เอ่อเขา support เราได้แต่มันก็มีบางเรื่องที่เราต้องคอย support เขานะคะก็เอาเป็นว่าดูกันไปในระยะยาวก็แล้วกันนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่แน่นอนว่าต้องคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันวันนี้นะคะอาจจะเป็นวันที่ต้องร่วมทุกข์นะคะไม่ใช่วันร่วมสุขนะใดๆก็ยังยังไปกันได้ดียังคอย support ซึ่งกันและกันอยู่นะคะแต่เพียงแต่มันจะเหนื่อยนิดหน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ สุขภาพค่ะสุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงเลย คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้ต้องรอบคอบให้มากอย่าประมาทนะคะมันมีแนวโน้มว่าเราเองเรา เอ่อใช้คำว่าคิดอะไรได้ก็ลงมือทำโดยที่ขาดความระมัดระวังขาดความรอบคอบและอาจจะไว้ใจคนอื่นมากเกินไปด้วยคือบางทีเรามองโลกในแง่ดีเกินไปไงเออฉันไม่คิดร้ายต่อใครก็คงไม่มีใครคิดร้ายต่อฉันมันจะเป็นอารมณ์แบบประมาณนั้นนะคะรอบคอบไว้ก่อนเนาะอย่าเน้นอย่าเห็นแก่ความสุขความสบายใจของตัวเองมากเกินไปนะคะคือคนเรามันก็ต้องมีเหนื่อยมันมีมันมีเหนื่อยมีเครียดมีอะไรที่ต้องจัดการเองบ้างนะคะ คนเกิดวันจันทร์ สองเอ่อ ขออภัยค่ะสองศูนย์ สี่หก ห้าเจ็ดค่ะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด เจ็ดหก การงานคนเกิดวันจันทร์นะคะวันนี้ก็อาจจะ ทำได้แค่ประคองตัวนะคะอาจจะมีเรื่องทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจไม่มั่นใจในอนาคตรู้สึกมันเอ๊ะนะฉันเหนื่อยอยู่คนเดียวนะโดดเดี่ยวมันเหนื่อยมันล้ามันท้อนะคะก็ต้องให้กำลังใจตัวเองเนาะแล้ววันนี้ขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ด้วยนะคะแล้วก็จริงๆเราเองเราไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากใครแต่ว่ามันมีคนที่อาจจะเรียกว่าอยู่ ทำอะไรลับหลังเราหรือทำให้เราเสียหายขโมยผลงานทำให้เราเสียผลประโยชน์พวกนี้วันนี้ต้องบอกว่าไว้ใจใครไม่ได้นะคะนอกจากเราให้กำลังใจตัวเองแล้วเนี่ยเราต้องพยายามที่จะรักษาผลประโยชน์เรื่องของการงานของตัวเองด้วยนะคะ เจอคนไม่หวังดีเจอคนเอาเปรียบเราอะนะส่วนเรื่องของการเงินถือว่าอ่ะสบายๆงานอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจแต่เงินนี้มีใช้จ่ายนะคะอยากใช้อะไรได้ใช้นะคะตัวคุณเองก็ใช้จ่ายเพื่อความสัมพันธ์แหละนะคะขอแค่รักขอแค่ชอบเราก็ใช้จ่ายได้นะคะเราเราเรียกว่ามีเงินจ่ายอะเนาะนะแล้วเงินก็ได้สมน้ำสมเนื้อคุ้มค่าเหนื่อยด้วยสิ่งที่คุณควรจะได้คุณก็จะได้นะคะนะแล้วก็มันเป็นอะไรที่ต้องมีการวางแผนที่ชัดเจนด้วยในเรื่องของการเงินรายรับรายจ่ายต้องให้มันสมดุลนะคะแล้วก็ยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ เรื่องของความรักค่ะ ความรักไม่เด่นคนโสดนะคะก็ทำชีวิตเราให้ประสบความสำเร็จก่อนนะคะถ้ายังมีเรื่องไม่สบายใจชีวิตของเรายังมีเรื่องทุกข์ใจยังไม่โอเคนะคะก็อย่าไปอย่าไปหาเรื่องใส่ตัวนะการที่เราไปให้ความสำคัญกับความรักหรือพยายามจะมีแฟนพยายามจะจีบใครสักคนเนี่ยนะมันมีแนวโน้มว่าบางทีจะเจอแต่คนที่บางทีไม่นอกจากไม่สนใจเราแล้วบางทีอาจจะเขาอาจจะมีคนที่ มีแฟนแล้วมีคู่แล้วเลยทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นนะคะทำตัวเราให้แบบว่าให้ดีให้ประสบความสำเร็จก่อนเนาะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ก็อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องเครียดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อความน้อยเนื้อต่ำใจน้อยใจเออแฟนเนี่ยมีความสุขจังเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาดีแต่ตัวเราเองเนี่ยแย่แล้วแถมบางทีเขาไม่สนใจเราด้วยมันจะเป็นอารมณ์แบบประมาณนี้นะหรือสถานการณ์อาจจะกลับกันก็ได้นะคะดังนั้นก็พยายามที่จะสนใจหรือให้ความสำคัญซึ่งกันและกันมากหน่อยนะคะวันนี้ เรื่องอื่นๆหรือคนอื่นให้ความสำคัญน้อยลงค่ะ สุขภาพนะคะถือว่าแข็งแรงนะคะจุดอ่อนก็อาจจะเป็นเรื่องของพวกเอ่อกินพวกของหวานเบเกอรี่พวกน้ำตาลสูงไขมันสูงพวกนี้ต้องระวังนะคะ เบาหวานนะคะไขมันเนี่ยเป็นจุดอ่อน คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้ต้องรู้จักที่จะปล่อยวางปัญหานะคะเรื่องบางเรื่องปัญหาบางอย่างนะคะมันก็อยู่กับตัวเรานั่นแหละเราหลบมันไม่พ้นแต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทุกข์ร้อนกับมันในซะทุกอย่างนะคะไม่ใช่ว่าเออเรามองเห็นปัญหาแล้วเราก็เอาตัวเราเข้าไปเผชิญเออเข้าไปเรียกว่าไปคลุกอยู่กับปัญหานั้นนะจนจนทำให้รู้สึกว่าขาดความสุขนะคะเรื่องบางเรื่องวางไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันในวันต่อๆไปนะคะไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบทุกข์ไม่ต้องรีบเศร้าไม่ต้องรีบโกรธไม่ต้องรีบแบบว่าเออไปวุ่นวายกับมันมากนะคะ คนเกิดวันอังคาร สองเก้า สองหก เจ็ด เจ็ดแปดค่ะ เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า สองห้า การงานคนเกิดวันอังคารค่ะวันนี้ก็อาจจะเจอปัญหาเฉพาะหน้าบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็มีคนช่วยเรียกว่าดวงดีดวงมีคนช่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงวันอังคารนะคะโดดเด่นมากๆนะคะนะความโดดเด่นของคุณความเป็นคนเก่งความเป็นคนที่เขาเรียกว่าเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างคือมัน top form เลยแต่เพียงแต่ว่าด้วยปัญหาเฉพาะหน้าบางอย่างเราอาจจะ ไม่ได้เตรียมการนะหรือว่าไม่ได้มีแผนสำรองแต่ว่าก็ยังมีคนคอยที่แบบว่าเออมีคนคอยเล็งที่จะแบบว่ายื่นมือเข้ามาช่วยคุณอุ้ยดีจังเลยนะคะและความโดดเด่นของคุณนี่ทำให้คนอิจฉาริษยาได้ด้วยนะใดๆก็เออว่ากันไปตามสถานการณ์เพราะว่าทุกอย่างมันก็โอเคนะเจอแค่ปัญหาเล็กน้อยมันเป็นปัญหาตามฤดูกาลปัญหาที่ถ้าขอแค่มีแผนสำรองไว้หน่อยมันก็ก็จัดการได้แล้วนะคะ นะคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อสวยๆงามๆนะคะขายเครื่องประดับเสื้อผ้านะกระเป๋ารองเท้านะคะอะไรก็ตามแต่พวกนี้นะคะจะถือว่านะโดดเด่นมากกว่าอาชีพอื่นๆผู้ชายวันอังคารจะเหนื่อยมากหน่อยนะคะนอกจากงานตัวเองแล้วคุณยังต้องคอย support คนรอบข้างด้วยนะคะเรื่องของการเงินเนี่ยลอยตัวอยู่เหนือปัญหาทั้งสิ้นทั้งปวงมีจับจ่ายใช้สอยนะคะแล้วก็หาเงินหาทองได้นะคะระวังอย่างเดียวระวังว่าเราไม่ได้หาผลประโยชน์จากใครเราไม่ได้เอาเปรียบใครแต่มีคนจ้องที่จะหาผลประโยชน์จากเราอยู่นะคะก็ระวังเงินในกระเป๋าเราให้ดีนะคะถือว่าวันนี้ดวงดีนะคะดวงดีคือเรียกได้ว่าเจอปัญหาก็มีทางออกมีทางแก้นะแล้วก็คือบางทีปัญหาเนี่ยพวกนี้มันทำอะไรคุณไม่ได้นะคะยังคงยังคงรู้สึกว่าสบายใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะส่วนความรักค่ะคนโสดนะคะคือจริงๆความสุขของคุณคือการได้เอ่อก็เรียกว่าได้ทำในสิ่งที่รักได้ทำในสิ่งที่ชอบอยู่กับครอบครัวนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะเจอใครสักคนที่ศีลเสมอกันเป็นคนดีเป็นคนที่เรียกว่าเข้ามาในชีวิตเราและทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่ว่ามันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆทำความรู้จักค่อยๆเรียกว่าอาจจะพัฒนาได้ในระยะยาวแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่วันสองวันแล้วจะเออจะมารักมาชอบจะเป็นแฟนอันเนี้ยไม่ใช่นะคะแต่ว่ามีโอกาสเจอคนดีคนที่เรียกว่าศีลเสมอกันแล้วนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่วันนี้ต้องพยายามใส่ใจกันให้มากหาเวลาอยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่าบางทีในระยะยาวเนี่ยในความรักความสำคัญมันต้องการมันต้องการการดูแลซึ่งกันและกันต้องการความความรักการแสดงความรักนะการให้ความสำคัญซึ่งกันและกันการมีของขวัญของฝากการให้กำลังใจกันนะทำอะไรเพื่อกันเล็กๆน้อยๆนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะในวันนี้เนาะ สุขภาพนะคะระมัดระวังปัญหาภายในช่องปากค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้เราเน้นนะคะในเรื่องของการ ทำดีนะคะ มันมันไม่มีทางลัดนะคะเรียกว่าทำดีได้ดีส่วนอะไรที่ก็ตามแต่ที่มันเป็นจุดอ่อนที่มันเป็นข้อบกพร่องมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ดูแลมันดีๆไม่ได้จัดการดีๆเราจะไปหวังผลดีจากมันไม่ได้นะคะไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะคะทำดีได้ดีทำไม่ดีผลก็ไม่ดีด้วยนะคะนะแล้วก็มันเป็นวันที่เราอาจจะต้องต้องเคลียร์ต้องสะสางต้องจัดการสถานการณ์ต่างๆนะคะให้มันเคลียร์ให้มันเรียบร้อยอย่ามีอะไรที่มันค้างคาใจนะคะ คนเกิดวันพุธ แปดสอง แปดหก แปดเก้า เลขสี่ แปดเจ็ด หกศูนย์ การงานคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้ก็ถือว่าทำงานเดี่ยวดีทำงานเป็นทีมดีแต่ตัวคุณเองนะทำงานเป็นทีมจะมีความสุขมากกว่านะคะนะเรียกว่าบรรยากาศการทำงานก็ดีนะแล้วก็สิ่งที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้บ้างคือความไม่สบายใจคือบางทีมันก็มีความสุขเกินไปเนาะแต่ว่าคุณเองคุณยังอดที่จะกังวลไม่ได้บางทีเรามีภาระเรามีเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออ ต้องดูแลรับผิดชอบนะบางทีงานตัวเองงานคนใกล้ชิดหรือว่าบางท่านก็งานของเราก็คือบางทีเราทำเพื่ออนาคตนะทำเพื่อครอบครัวเราเป็นคนมีภาระเราก็ต้องมุ่งมั่นเรื่องงานมากอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะฉันสบายเกินไปไหมวันนี้นะฉันควรจะเหนื่อยมากกว่านี้ไหมทำไมฉันมัวแต่เขาเรียกว่าเอ่อเล่นหรือสนุกหรืออะไรแบบนี้นะคะอาจจะมีกังวลใจเล็กๆแต่ใดๆก็ตามแต่ปล่อยวางนะคะปล่อยวางแล้วก็มีความสุขกับวันเสาร์ของเราก็แล้วกันนะคะมีอะไรทำทำไปแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องของอนาคตนะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทุกอย่างเดี๋ยวมันจะดีเองนะคะบางทีเรามีกังวลล่วงหน้าไปก่อนเนาะนะเรื่องของการเงินถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยตามสมควรนะคะอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะที่ ต้องการคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของคุณนะคะนะโดยเฉพาะยิ่งผู้ชายวันพุธอาจจะมีแบบว่าตึงมือมากกว่าผู้หญิงหน่อยส่วนผู้หญิงวันพุธนี่สบายเลยนะอยากใช้อะไรได้ใช้นะคะแล้วตัวคุณสามารถใช้จินตนาการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะมาทำให้ได้สร้างรายได้ได้อีกต่างหากนะคะผู้หญิงวันพุธเนี่ยจะจะสบายมากกว่าในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเรียกว่ามีอิสระในการใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างสบายใจนะคะผู้ชายวันพุธอาจจะต้องเอ่อเขาเรียกว่ามีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางให้คำแนะนำหรือให้คำปรึกษานะคะประกอบการตัดสินใจเรื่องของการลงทุนการหาเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะ ความรักค่ะคนโสดนะคะก็จริงๆก็มีมิตรภาพดีๆเจอมิตรภาพดีๆนะคะแต่ว่ามันก็เป็นมิตรภาพที่ที่บริสุทธิ์อะค่ะโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะมีแต่ว่ามันยังไม่แน่นอนนะคะคือบางทีนะวันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราสนใจคนนี้จังเลยนะคะแต่วันต่อๆไปอาจจะไม่สนใจก็ได้บางทีมันสถานการณ์มันยังไม่นิ่งแล้วตัวเราเองก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้อีกฝ่ายนึงก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะก็เรียนรู้กันไปเนาะบางทีก็มาจากกลุ่มเพื่อนนี่แหละนะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ก็ต้องคอย support ซึ่งกันและกันนะคะนะเวลาอารมณ์ดีค่อยมาคุยกันนะคะแต่ถ้าช่วงที่เรากำลังหงุดหงิดมีเรื่องให้เครียดมีเรื่องให้แบบว่า เอ่อกำลังแบบว่าฮอร์โมนกำลังพลุ่งพล่านเลยนะคะกำลังจะเหวี่ยงเลยเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งนะคะนะเจอกันในช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วกันนะคะจะได้ลดปัญหาลงเนาะ สุขภาพนะคะระมัดระวังนะคะเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุจากการทำงานนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้ต้องรู้จักปล่อยวางนะคะเรื่องบางเรื่องปัญหาบางอย่างนะคะมันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วเรากลับไปแก้ไขไม่ได้นะคะเราทำได้แค่พยายามจัดการปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็สนใจกับปัจจุบันเพื่ออนาคตดีๆที่รอเราอยู่นะคะอะไรที่มันพลาดไปแล้วอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะกลับไปแก้ไขไม่ได้ต้องปล่อยวางนะไม่ฉะนั้นมันจะทำให้เราขาดความสุขแล้วก็จมจมอยู่กับทุกข์จมอยู่กับปัญหาที่ ที่ที่มันมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะแค่ต้องยอมรับแล้วก็มองไปข้างหน้านะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ หนึ่งหนึ่ง หกเก้า หกเจ็ด เก้าศูนย์ หกหนึ่ง เลขสองค่ะ สำหรับการงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ก็พยายามทำงานใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้นะคะการที่คุณคอยช่วยเหลือผู้ใหญ่นะคะแม้กระทั่งงานเล็กงานน้อยอะไรต่างๆนานาพวกนี้ล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีนะคะกับการงานของเรานะคะคือบางทีผู้ใหญ่เขาก็ช่วยเราแก้ปัญหามีคำแนะนำดีๆให้นะคะเพราะว่าวันนี้คุณอาจจะเจอในเรื่องของนะการขาดแรงจูงใจนะคะขาดความกระตือรือร้นปัญหาที่เราไม่รู้จะแก้ไขยังไงไม่ไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ในวันนี้นะคะผู้ใหญ่นะคะคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเราทั้งเป็นคนในครอบครัวหรือผู้ใหญ่ในในการทำงานพวกนี้ล้วนแล้วแต่สามารถที่จะเขาเรียกว่าให้คำแนะนำดีๆกับเราได้นะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยปวดหัวเลยนะคะก็มีใช้จ่ายนะคะคือใช้จ่ายตามความจำเป็นนะคะเงินไม่ขาดมือแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องปวดหัวเกี่ยวเรื่องของทางบัญชีนะคะรายรับรายจ่ายนะคะนะหนี้สะสมหรือว่าอะไรก็ตามแต่นี่มันเป็นเรื่องทางบัญชีเรื่องเอกสารพวกนี้ <coughs> ขอไปค่ะทำให้ปวดหัวนะคะแล้วก็เครียดพอสมควรนะคะแต่ไม่ได้กระทบเงินในมือนะแต่มันกระทบความรู้สึกตกกระทบอารมณ์นะแล้วแถมมีแต่คนที่เรียกว่าไม่หวังดีนะคะจะหาคนช่วยก็คนที่ไว้ใจได้ก็น้อยนะคะบางทีก็ช่วยไม่ได้นะคะช่วยแบ่งเบาได้บ้างเล็กน้อยแต่ว่ามันก็ยังมีคนที่เขาเรียกว่าทำอะไรลับหลังเราปิดบังเรามิจฉาชีพหรือแม้กระทั่งต่อให้เป็นคนใกล้ตัวแล้วเราไม่ระมัดระวังเนี่ยก็อาจจะเสียผลประโยชน์ได้นะคะต้องระวังด้วยไว้ใจใครไม่ได้นะคะนะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดนะคะก็อาจจะต้องอยู่โสดแบบโสดๆไปก่อนนะคะนะต้องดูดีๆนะคะคนดีคนไหนดีคนไหนไม่ดีคนไหนที่นะเข้ามาในชีวิตเราแล้วจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นจะ support เราได้ไหมคอยช่วยเหลือกันและกันได้หรือเปล่าพวกนี้นะคะบางทีมันมีข้อจำกัดดวงยังไม่เปิดนะคะต้องจะจะดูคนนี่อย่าดูแค่ว่าฉันอยากจะมีแฟนแล้วก็ใครก็ได้พวกนี้ไม่ได้นะคะเราต้องใช้เขาเรียกว่าใช้ปัญญานะคะในการที่จะพิจารณาคนด้วยนะคะไม่งั้นเราก็โสดกันไปก่อนนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่เนี่ยนะต้องมีเหตุมีผลในการพูดคุยกันนะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจต้องอดทนหรือบางทีก็ด้วยภาระหน้าที่การงานอยากเจอไม่ได้เจออยากคุยไม่ได้คุยความสัมพันธ์มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะนะแต่ถ้าเราไม่หวังเราก็จะรู้สึกมันว่าเออมันก็โอเคนะในความสัมพันธ์มันก็มีมันมีวันสุขมันมีวันทุกข์มันมีวันที่เอ่อต้องอดทนบ้างนะคะมันไม่ใช่ว่าทุกปัญหามันมีทางออกไปหมดเลยนะคะหรือบางทีปัญหาเรื่องอื่นมันทำให้เรารู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะนะใดๆพยายามใช้สติปัญญานะอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความรู้สึกนะคะในเรื่องของการในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ คือมันมีทางออกมีทางแก้อยู่แล้วเรื่องความสัมพันธ์ของคุณอ่ะเพียงแต่ว่าวันนี้ต้องทนไปก่อน สุขภาพนะคะ สุขภาพถือว่าแข็งแรงเลยนะคะ พยายามหาเวลาออกกำลังกายกลางแจ้งหน่อยนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะ วันนี้หลายๆสถานการณ์ในหลายๆปัญหานะคะ อาจจะต้องรอนะ รอ รอการแก้ไขนะ รอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคลี่คลาย รอคนมาช่วย รอคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ หรือผู้มีความรู้มากกว่า หรือผู้อาวุโสเหล่านี้นะคะ บางทีเราเองเราอาจจะต้องเรียกว่าใช้ธรรมะเข้าข่ม ใช้ธรรมะเข้ามาประกอบการจัดการสถานการณ์นะคะ รู้จักปล่อยวาง รู้จักให้อภัยนะคะ ยึดมั่นในสิ่งที่มันถูกต้อง ถูก ถูกศีลธรรม ถูกทำนองคลองธรรมอะไรพวกนี้ อะไรที่มันผิดอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะคะ มันเป็นการเขาเรียกว่าเราต้องเชื่อมั่นใน ในผลแห่งการกระทำหรือกฎแห่งกรรมนะคะ คนเกิดวันศุกร์ สี่ศูนย์ หกสาม แปดห้า เลขสามค่ะ สามเจ็ด สามเก้า การงานคนเกิดวันศุกร์วันนี้ดีมากๆนะคะ โดยเฉพาะยิ่งการทำงานเป็นทีมนะคะ การมีคู่หู มีหุ้นส่วน มีคนที่คอยช่วยช่วยกันคนละไม้คนละมือช่วยคิดช่วยทำนะคะ นะ จะส่งผลดีกับงานมากๆ แล้ววันนี้ฤกษ์ดีด้วยนะคะ คุณเจอคนดี เจอคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ เจอคนที่นะ คุณสามารถที่จะไว้วางใจได้นะคะ เรียกว่าโอเคมากๆนะ แล้วมันเป็นดวงที่โดดเด่นในเรื่องของการเปิดตัวสินค้าใหม่ เปิดตัวกิจการใหม่ แล้วมันถือว่าฤกษ์ดีมากๆนะคะ ก็ลุยได้เลยในเรื่องของการงานนะคะ เป็นวันที่สบายใจแล้วทุกอย่างราบรื่นจริงๆนะคะ และตัวคุณเองโดดเด่นมากๆด้วยนะ ส่วนการเงินนะคะ ระวังรายจ่ายที่จะเขาเรียกว่ามันบานปลาย มันหยุดไม่อยู่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ รายจ่ายในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ การดูแลภาพลักษณ์ การดูแลสุขภาพนะคะ รายจ่ายเกี่ยวกับคืออะไรก็ตามแต่นะคะ ที่คุณใช้จ่ายไปบางทีถามว่าจำเป็นไหม บางทีมันก็มีทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นรวมๆกันนะคะ แต่ว่ามันมีแนวโน้มว่ามัน มันหยุดไม่อยู่นะคะ มัน มัน มันจ่ายแบบมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต้องพยายามหยุดนะคะ ต้องพยายามหยุด ในส่วนของความรักค่ะ คนโสดนะคะ อาจจะต้องอยู่กันสดๆไปก่อนนะคะ ยังไม่เจอคนจริงใจค่ะ อยู่เป็นโสดเนี่ยมีความสุขแล้วก็แล้วก็สบายใจที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะ อย่ามีอะไรปิดบังกันเลยนะคะ คือบางที เอ่อการกระทำคำพูดของเรากับสิ่งที่เรารู้สึกบางทีมัน มัน มันไม่ตรงกันนะคะ เรารู้สึกแบบนึงแต่เราแสดงออกแบบนึง เราพูดอีกแบบนึง หรือบางทีอาจจะเป็นแฟนเราก็ได้นะคะ ที่บางทีความรู้สึกของเขาในใจเป็นอีกแบบนึง แต่ที่เขาพูดกับเราคุยกับเราแสดงออกกับเราก็เป็นอีกแบบนึง พวกนี้อาจจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตได้นะคะ ใดๆเน้นในเรื่องของความโปร่งใสซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะคะ กับความรู้สึกและการแสดงออกนะคะ มันจะลดปัญหาไปได้เยอะ สุขภาพนะคะระมัดระวังปัญหาภายในช่องปากอย่างเดียวเลยนะคะหรือว่าบางท่านก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเจ็บคอนะคะทางเดินหายใจส่วนบนประมาณนี้เนาะเป็นจุดอ่อนค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะใช้ชีวิตให้ความมีความสุขพยายามหาเงินหาทองให้ได้เยอะแล้วเดี๋ยวคือบางทีปัญหาบางอย่างก็คือใช้เงินแก้ปัญหานะคะแล้วก็นะชีวิตจะมีความสุขได้ถ้ามีเงินใช้นะคะเพราะฉะนั้นมุ่งในเรื่องของการหาเงินหาทองนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขซะนะคะ คนเกิดวันเสาร์ หนึ่งแปด เจ็ดหก สี่หนึ่ง แปดห้าค่ะ เจ็ดเก้า หกเก้า การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะวันนี้ให้ความสำคัญกับการหาความรู้การพัฒนาตัวเองนะคะอาจจะต้องหาเรียกว่าเอ๊ะเราจะไปลงคอร์สพิเศษเอ่อคอร์สเอ่อเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้เรียกว่าเราจะเก่งมากขึ้นหรือมีความรู้ที่หลากหลายรอบด้านมากขึ้นแล้วก็ทันยุคทันสมัยมากขึ้นมันจะมีความรู้บางอย่างที่บางทีเราอาจจะ เอ่อเรียกว่ารู้แคบเกินไปรู้แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะเราควรจะรู้ที่มันก็เรียกว่าอะไรที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับงานเราหรือว่าอาจจะเกี่ยวในอนาคตก็ได้แต่ว่ามันเป็นการเปิดกว้างนะคะเปิดมุมมองของเรานะคะมันเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ที่มันมากขึ้นไกลมากขึ้นไกลตัวมากขึ้นเพื่ออะไรเพื่อที่นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการงานแต่ยังคงต้องยึดมั่นในกฎในระเบียบอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะถ้าทำผิดกฎทำผิดระเบียบเนี่ยโดนจับได้แล้วก็ส่งผลกระทบกับงานแน่ๆนะคะ เรื่องของการเงินนะคะใครที่รอคอยเงินก็อาจจะต้องรอต่อไปอีกหน่อยนะคะได้แหละแต่ว่าอาจจะได้ช้าหน่อยนะคะก็ต้องอดทนรอนะคะมีใช้จ่ายตามสมควรตามจำเป็นแต่ว่าใช้ฟุ่มเฟือยไม่ได้นะคะคุณอาจจะต้องการนะคะคำแนะนำในเรื่องของการลงทุนการหาเงินนะคะจากคนที่เขาเรียกว่าถ้ามีใครสักคนคอยมาช่วยวางแผนช่วยคิดช่วยทำพวกนี้มันจะจะทำให้เราจัดการการเงินได้ดีขึ้นนะคะ ความรักค่ะคนโสดนะคะอาจจะยังไม่ได้เปิดใจรับใครนะคะหรือว่าเราสนใจใครเขายังไม่ได้เปิดใจรับเราแล้วก็ยังไม่เปิดใจรับใครเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเราก็อยู่แบบโสดๆแล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังนะพยายามมีความสุขกับการทำงานหรือกับการใช้ชีวิตของเราไปนะคะนะหรือคนที่โสดมานานโสดไม่ไม่ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีคนสนใจคุณแต่อาจจะโสดเพราะว่าเราไม่ได้เปิดใจรับใครนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนที่มีแฟนมีคู่ก็ต้องมีอะไรต้องคุยกันนะคะไม่ใช่ว่าเออฉันไม่พอใช้ฉันก็เก็บเงียบฉันมีปัญหาฉันก็เก็บเงียบมีอะไรไม่พูดมีอะไรไม่คุยแล้วมันจะทำให้มัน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 อัดอั้นอยู่ในนั้นนะคะนะเน้นในเรื่องของคิดอะไรอยากจะทำอะไรสิ่งที่เราต้องการคืออะไรต้องพูดต้องสื่อสารซึ่งกันและกันมันจึงจะลดปัญหาไปได้นะคะจะลดปัญหาในอนาคตได้นะ สุขภาพนะคะถือว่าตามวัยนะคะคนหนุ่มคนสาวก็ไม่มีปัญหาแหละนะคะส่วนผู้สูงอายุอาจจะมีเจ็บเข่านะหรือว่าปวดแข้งปวดขาเดินไม่สะดวกเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะก็ดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้ต้องพยายามที่เน้นเรื่องของการประนีประนอมนะคะการอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคะอาจจะต้องไม่ได้ดั่งใจเราทุกเรื่องแล้วก็ลดการกระทบกระทั่งพยายามในเรื่องของการแสดงออกนะคะการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างกันพวกนี้นะคะการที่คือถ้าไม่ไปทะเลาะกับใครไม่ไปไปมีปัญหากับใครเนี่ยมันชีวิตเราจะสงบสุขมากขึ้นนะคะ ดวงประจำวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ